สายของหวานไม่ควรพลาดจริงๆค่ะดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการเปิดท้ายขายของที่ไม่ใช่ขายของธรรมดาแต่นี่คือการเปิดท้ายขายเค้กคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่าจะอยู่พิกัดไหนและเค้กมันจะน่ากินขนาดไหนด้วยค่ะ มาแล้วค่ะเป็นมิติใหม่ในการขายเค้กสำหรับการเปิดท้ายรถขายเค้กของเชฟบุญมีมาสเตอร์เค้กค่ะที่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะเชฟคนนี้ก็จะคอยขับรถไปเสิร์ฟเค้กอร่อยๆให้ถึงที่โดยวันนี้นะคะมาเปิดขายบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาขายดีไม่ดีดูได้จากลูกค้าหน้าร้านการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาสเตอร์เค้กนะคะมีให้เลือกทั้งเค้กนุ่มๆนี่หน้านุ่มๆแล้วก็มีเค้กช็อกโกแลตเค้กส้มก็มีนะคะเขาขายกล่องละ100 บาทค่ะส่วนขนมปังไส้ต่างๆก็มีเหมือนกันเขาขายกล่องละ80 บาทโอ้โหชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยแบบนั้นนะคะเจ้าของร้านการันตีว่าหอมละมุนแป้งนุ่มที่สำคัญหวานน้อยด้วยล่ะค่ะ เราไปเจอคุณบุญมีค่ะคุณบุญมีหรือว่าเชฟบุญมีนั่นเองนะคะเจ้าของมาสเตอร์เค้กค่ะก็บอกกับทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งแต่ช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดค่ะร้านอาหารก็ต้องปิดตัวลงพนักงานแล้วก็เชฟหลายคนก็ตกงานตัวเองจึงนำความรู้ที่มีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำขนมเค้กเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวก่อนเริ่มตระเวนขายตามจังหวัดต่างๆนะคะแม้ช่วงแรกเนี่ยจะยังขายไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่เมื่อสถานการณ์โควิดซาลงยอดขายก็พุ่งสูงวันละเกือบ 10,000 บาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมโอ้โหยอดขายดีมาก ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจเดินทางมาตระเวนขายขนมเค้กตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเพราะคิดว่า ไม่มีใครกินขนมเค้กทุกวันเหมือนอาหารนะคะการที่นำขนมเค้กมาส่งขายตรงให้ลูกค้าถึงที่เนี่ยก็ได้มีโอกาสที่จะขายได้เยอะกว่าการขายอยู่กับที่ขายอยู่ที่เดิมๆตลอดเวลานั่นเองค่ะ ทีนี้ plan ต่อไปนะคะเชฟบุญมีเนี่ยก็วางไว้ว่าจะขยายตลาดค่ะคุณผู้ชมด้วยการเปิดแฟรนไชส์มาสเตอร์เค้กนำร่อง4จังหวัดนะได้แก่จังหวัดนครราชสีมาระยองพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เพชรบุรีด้วยส่วนใครนะคะอยากจะลองลิ้มชิมรสเค้กฝีมือเชฟบุญมีนะคะก็เข้าไปติดตามผ่าน Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Master Cake ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเชฟเนี่ยก็จะมาแจ้งล่วงหน้าว่าจะสัญจรไปเปิดท้ายขายเค้กที่จังหวัดไหนนี่นะคนมุงดูเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมการันตีหอมนุ่มละมุนลิ้นและที่สำคัญหวานน้อยด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ